มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักแสดงหนุ่มปลื้มปิติได้นำกล่าวปฏิญาณตนต่อหน้ากรมสมเด็จพระเทพ เรียนจบปริญญาโทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเฟรมชวิน ลิขิตเจริญพงศ์ ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดใจผ่านสื่อจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปริญญาโท หลังจากที่เรียนมา สาม ปี และโชคดีมากๆ ที่ได้เป็นตัวแทนของนิสิตมหาบัณฑิต และทุกๆคนเลยในการกล่าวคำปฏิญาณตน ต่อหน้ากรมสมเด็จพระเทพเป็นปีแรกของมสว และเป็นมหาลัยแรกที่ไม่ต้องใส่แมสในการรับปริญญา เราตื่นเต้นมาก ซ้อมพูดทุกวัน นั่งอ่านนั่งท่อง ตอนนี้อาจารย์จีบให้เรียนปริญญาเอก แต่ว่าเราอยากทำงานก่อน นักแสดงหนุ่มปลื้มปิติได้นำกล่าวปฏิญาณตนต่อหน้ากรมสมเด็จพระเทพ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ